สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ จะพาเพื่อนๆ มาดู น้องหมา ที่ชื่อเต้าหู้นะครับ เป็นหมาพันธุ์ไทยหลังอาน พันธุ์ไทยแท้ เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้ มานี่มานี่เร็ว โอ้มาแล้วครับ เจ้าเต้าหู้ สุนัขพันธุ์ไทยหลังอานครับ พันธุ์ไทยแท้ครับ โอ้ หน้าตาหล่อมากเลยครับ ตอนนี้เขาแก่แล้วครับเพื่อนๆ อายุเก้าปีแล้วครับ ครับ ตอนนี้แก่แล้ว เต้าหู้ เร็ว มานี่ก่อน โอ้ย อุ้ยยังไม่ทำอะไรเลย กลัวซะงั้น ไม่กลัว อืม กลัวทำไมล่ะหืม อืม เก้าปีแล้วครับ เจ้าเต้าหู้ตัวนี้ เป็นหมาพันธุ์ไทยหลังอานนะครับ พันธุ์ไทยแท้ แต่ก่อนเขาสวยมากนะครับ ตอนเขายังไม่แก่ตอนเขาหนุ่มๆนะครับ ดูดีมากครับ แต่ตอนนี้ อายุเขาเยอะแล้ว ฟันก็ ร่วงไปบ้างแล้วครับ